ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง รู้ว่าเหนื่อยที่อยากได้ของที่อยู่สูงยังไงจะขอลองดูสักท
ข้างหลังคือม้วนกันไม่ไหวแล้ว
ี รู้ว่าเราแตกต่างกันเท่าไร รู้ว่าเธออยู่ไกลอยู่สูงขนาดไหนใครๆก็รู้เป็นไปไม่ได้ แต่คำว่ารักมันสั่งให้ฉันทำตามหัวใจ
มองหน้าคนถ่ายนิดนึงค่ะมองหน้าคนถ่าย
ได้เกิดมาเจอเธอทั้งที ไม่ว่ายังไงจะลองดูสักวัน อยากรักก็ต้องเสี่ยง ไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝัน เดี๋ยวนะ มันหนูกำลังรูปแบบรูปอะไรสักอย่างแล้วก็ร้องไปด้วย
ไม่ไหวแล้วอ่ะ ขอเสียงปรบมือให้นักร้องหน่อยค่ะ
ไม่ติดผม
มันมหัศจรรย์มากเลยเนาะ
นี่สองรอบนะมันไม่เหนียวเลยอะ
อืม
พี่อิงฟ้าเป็นไงบ้างคะน้องชาลอตร้องเพลงให้
เพราะไหมรอบเนี้ย
เพราะค่ะนุ่มดีค่ะ
ผามพาม
โอเค
เลยอันนึงอ๋อไม่หรอก